สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการบวกการลบเนาะถือว่าเป็นการทบทวนนะคะคุณครูก็จะอัดคลิปให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะถือเป็นการทบทวนนะคะเพราะว่าใบงานชุดนี้นะคะคุณครูให้ไปใหม่นะคะจะมีเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารแล้วก็การบวกลบคูณหารละคนแล้วก็เป็นโจทย์ปัญหานะคะดังนั้นใบงานที่ให้ไปรอบนี้นะคะจะเป็นรอบสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะจะไม่มีใบงานคณิตศาสตร์แล้วนะสำหรับเทอมนี้นะก็จะปล่อยให้เรียนทำฟรีไปเลยนะคะก็คือฟรีก็คือให้ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะส่งอีกทีหนึ่งก็คือภายในประมาณอ่าสัก ก่อนวันที่ยี่สิบกันยานะคะ โอเคอันนี้ก็คือเราเหมือนเป็นการทบทวนนะคะการบวกเนาะอันนี้นะคะเขามีวิธีทำมาให้เราแล้ว ก็คือตัวนี้เนาะ โจทย์นี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง บวก สี่พันสิบเจ็ด นะคะวิธีการบวกเราก็บวกหลักที่อยู่ข้างหลังสุดก็คือหลักหน่วยก่อนนะคะนำหลักหน่วยมาบวกหลักหน่วยนะคะนำหลักสิบบวกกับหลักสิบนะนำหลักร้อยบวกกับหลักร้อยนำหลักพันบวกกับหลักพันและหลักหมื่นบวกกับหลักหมื่นนะคะในที่นี้หลักหมื่นก็คือเป็นศูนย์เนาะตัวนี้นะคะอ่ะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะอันนี้มีโจทย์มาให้เรียบร้อยแล้วโอเค อ่ะมาเราก็ใช้สามบวกสี่ใช่ไหมคะมาในนี้สามบวกสี่ได้เท่าไหร่ได้เจ็ดก็ใส่ไปนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สี่บวกสองได้หก แปดบวกหนึ่งได้เก้า แปดตัวนี้ไม่มีตัวบวกนะคะก็ดึงลงมานะคะหรือนักเรียนเวลาเราตั้งเองเราจะเอาตัวมากไปเป็นตัวตั้งก็ได้นะตัวนี้เราจะสลับก็ได้เอาเอาเลขนี้ไปไว้ข้างบนนะคะแล้วเอา แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม มาไว้ข้างล่างแทนก็ได้เนาะทีนี้อ่ะต่อไปเราก็มาเขียนสรุปตรงนี้นิดนึงนะคะได้แปด เก้า หก สาม เจ็ดเนาะ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะเหมือนปากกาจะใหญ่ไปเลยเดี๋ยวขอขอลดขนาดนิดนึงเนาะ อ่ะ ดังนั้นต่อตัวนี้เราก็เขียนแปด เก้า หก สาม เจ็ดแค่นี้ค่ะนักเรียนเสร็จแล้วเนาะหนึ่งข้อนะคะข้อต่อไปนะคะนักเรียนก็ตั้งบวกเองเลยนะคะโดยวิธีการเขียนเนี่ยหนูต้องไล่มาตั้งแต่ข้างหลังเนาะช่องหลังมาเลย นะคะ ต่อไปเป็นเลขอะไรสาม สองนะคะต่อไปตัวนี้นะคะก็เขียน เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สองนะคะแล้วก็มาบวกกันศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด หกบวกหนึ่งได้เจ็ด นะคะศูนย์บวกเก้าก็ได้ เก้านะคะสามบวกห้าเป็นแปด สองบวกสองได้สี่นะใส่คำตอบไปเลยนะคะ ใส่อีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นักเรียนก็ทำไปนะคะ แผ่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เสร็จนะ อ่ะ ตัวนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ ทำ ทำไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอดูก่อน นี่เสร็จแล้ว อ่ะ ต่อไปเป็นหน้านี้นะคะ หน้านี้ให้นักเรียนไขรหัสลับถูกไหม นักเรียนก็บวกตัวนี้ก่อนนะคะ บวกตัวนี้ก่อนว่าได้เท่าไหร่นะ อ่ะ เอาข้างหลังบวกข้างหลังก่อนนะคะ อ่ะ บวกได้เท่าไหร่ สิบห้า ใช่ไหมคะ สิบห้า หนูก็ใส่ห้า ชูมาหนึ่งนิ้ว อ่ะ หรือทดหนึ่งตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ต่อไปเอาหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งบวกทดอีกหนึ่งเป็นสองนะคะ สี่บวกห้าได้เก้า สองบวกห้าได้เจ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสามนะคะ ทำให้ครบทุกตัวเนาะ หนึ่งบวกแปด ได้เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง ห้า ไม่มีตัวบวก ก็มาบวกทดอีกหนึ่ง เป็นหก สอง ไม่มีตัวบวกใส่ไปนะคะ พอนักเรียนหาคำตอบมาได้แล้วเนาะ พอหนูหาคำตอบมาได้แล้ว มาใส่รหัสลับตรงนี้นะคะ เราก็มาดูว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มันคือตัวอะไรลูก ตัว S นะคะ เราก็ใส่ตัว S ไปในนี้ อ่า ต่อไปข้อสองเรา ตอบอะไรเอ่ย อยู่นี่ใช่ไหมคะ ตัว M เราก็มาใส่ M นะคะ ทีนี้ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า นักเรียนไปหาคำตอบเอง แล้วก็นำภาษาอังกฤษมาใส่ตรงนี้นะ มาดูซิว่ามันจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ โอเค ฝากให้นักเรียนไปทำนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ การบวกแบบ แบบมีทด ซึ่งเราไม่ได้บวกแบบทดเนาะ ปสาม เราบวกแบบใช้ จุดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะ อ่า เป็นการบวกคล้ายๆบวกแบบใช้จุด แต่ว่าเราจะไม่ใช้จุด เราจะใช้ตัวห้อย อ่ะ ลองมาดูว่าทำยังไง มันบวกคล้ายๆกันนะลูก อ่ะ หนูก็เอาสามบวกแปด สามบวกแปดเนี่ยได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเอ็ดใช่ไหม ได้สิบเอ็ดเนี่ยให้หนูใส่ ใส่เฉพาะตัวหลัง สมมุติว่าเป็นสิบเอ็ด เราจะใส่แค่หนึ่งเป็นตัวห้อย ถ้าสิบสาม เราจะใส่แค่สามเป็นตัวห้อย เลขหนึ่งเราจะไม่ดูเลย อ่า ดังนั้นอันนี้หนูก็ใส่หนึ่ง หนึ่งเป็นตัวห้อยนะคะ แล้วหนูก็ใส่หนึ่งตัวนี้ อ่ะ แล้วทีนี้หนูก็ดูว่าอันนี้มันมีหนึ่ง หนึ่งตัวใช่ป่ะ เอาไปบวกอันนี้เป็นหก แล้วหนูก็เอาหกมาบวกเก้า หกบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า หนูก็ใส่ห้า และทีนี้หนูก็เอาห้าไปบวกต่อ แต่ทีนี้ไม่มีบวกต่อใช่ป่ะ เราก็ใส่ห้า อ่า มีตัวห้อยหนึ่งตัว มีตัวห้อยหนึ่งตัว เอาไปบวกอันนี้เป็นสองนะ เอาสองบวกแปดได้สิบ ใส่ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ มีตัวห้อยหนึ่งตัวเอาหนึ่งไปบวกหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดใช่ไหมคะเอาเจ็ดบวกหนึ่งได้ได้แปดนะคะก็ไม่ต้องห้อย อ่ะไม่ต้องห้อยก็บวกเลยได้สามแบบนี้นะคะ อ่ะตัวนี้นักเรียนจะใส่เป็นเลขไทยก็ได้นะ อ่ะแบบนี้นะคะยังงงอยู่ไปดูตัวอย่างต่อไปอ่ะไม่ใช่ตัวอย่างหรอกเราก็เอาตัวนี้มาตั้งนะคะ
Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you. I cannot hold it. There's just some things that matter. You said we just friends, but friends don't know the way you
อ่าบวกกันนะคะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น อ่ะห้าบวกแปดได้สิบสามใส่สาม มีหนึ่งตัวเอาไปบวกห้าเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สองนะแล้วก็ใส่สองนะคะหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งบวกอีกสามเป็น สี่ตัวนี้เป็นแปดนะคะ
Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะที่เหลือไปทำเองนะคะหรือใครอยากจะบวกแบบจุดเหมือนเดิมนะคะหนูจะบวกแบบจุดเหมือนเดิมก็ได้นะคะแบบที่คุณครูเคยสอนนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูแผ่นต่อไปของเราเป็นอะไร เป็นการลบแล้วนะคะ อ่ะต่อไปของเรานะคะจะเป็นแผ่นนี้นะ อ่ะเราก็ลบอันนี้ก็ลบปกติได้เลยนะคะ ลบแบบใส่บาร์ปกติได้เลยเนาะอันนี้หนูก็เอาตัวมาลบกันนะคะ อ่าได้แบบนี้หนูก็ใส่คำตอบไปนะคะอันนี้ง่ายเพราะว่ามันลบไม่มีการมันลบได้ปกติเนาะ เจ็ดเขียนยังไงวะลืม <laughs> แปดศูนย์ ตัวข้างล่างก็เหมือนกันนะคะโอเคครูผ่านเนาะถือเป็นการทบทวนนะคะ ใบนี้เรามีไหมเอ่ยอ่ะใบนี้มีนะคะ หนูก็ลบเลยเอาหกลบสี่เหลือสองใส่ไปแล้วเนาะตัวนี้ต่อไปก็เอาหกลบสามเหลือ สามนะคะต่อไปเอาเจ็ดลบสี่เหลือสามเอาสามลบสองเหลือหนึ่งแล้วก็สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งก็แค่นี้เองเนาะวิธีการทำแผ่นนี้นะคะ ครูผ่านไปเลยนะ อ่ะต่อไปทีนี้ในที่นี้เนี่ยในตัวอย่างเขาใช้แบบยืมเนาะแต่เราจะไม่ใช้การยืมนะคะเราจะลบแบบที่เราเคยเรียนมาเนาะอ่ะสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะศูนย์ลบแปดไม่ได้ใส่บาร์เอาแปดลบศูนย์เหลือแปด หกลบหนึ่งเหลือห้า หกลบสามเหลือสาม แปดลบสี่เหลือสี่นะคะแล้วบรรทัดนี้นะบรรทัดนี้นักเรียนก็แปลงมาหนึ่งอันนี้ต้องทบสิบใช่ไหมคะทบสิบเป็นสองตัวนี้อยู่ข้างหน้าบาร์ต้องลดไปหนึ่งเหลือ สี่ที่เหลือใส่ไปเหมือนเดิมนะคะแค่นี้เองเนาะเป็นการทบทวนนะคะนักเรียนทำไปหมดแล้วนะคะ อ่ะอีกสักหนึ่งข้ออีกสักหนึ่งข้อ อ่ะอีกสักหนึ่งข้อเนาะ อ่ะหก ห้า เก้าห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ลบกันนะคะหกลบศูนย์เหลือหก ห้าลบหกไม่ได้ใส่บาร์แล้วก็เอาหกไปลบห้าเหลือหนึ่งนะคะเก้าลบเจ็ดเหลือสอง ห้าลบสองเหลือสาม หกลบสองเหลือสี่บรรทัดนี้ก็แปลงนะคะหกบาร์ตัวแรกนะคะบาร์ตัวแรกต้องทบสิบทบสิบของหนึ่งคือเก้า สองอยู่หน้าบาร์ต้องถูกลบไปหนึ่งเหลือหนึ่ง สามไม่อยู่หน้าบาร์แล้วไม่มีบาร์เขียนเหมือนเดิมสี่ไม่อยู่หน้าบาร์ไม่มีบาร์เขียนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเป็นไง ง่ายมากหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคที่เหลือก็ฝากนักเรียนไปทำนะคะ โอเคเรามาดูต่อไปของเรานะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปการทบทวนนะคะนักเรียน อ่ะทีนี้เรามาดูในข้อนี้นะคะก็คือให้หนูเขียนประโยคสัญลักษณ์เนาะทีนี้หนูต้องดูก่อนว่าเวลาเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ตัวที่เราจะมาเขียนที่อยู่ข้างหน้ามันจะต้องมีอันนี้ลบกับอันนี้ใช่ไหมคะแบบนี้ใช่ไหมตัวที่จะมีอยู่ข้างหน้าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่มากกว่าเนาะหนูก็ดูจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองจำนวนไหนมากกว่ากัน จำนวนที่สองมากกว่าใช่ไหมคะถ้าจำนวนที่สองมากกว่าหนูต้องเอาจำนวนที่สองเป็นตัวตั้งค่ะ โอ้ทำไมใหญ่ จำนวนที่สองเป็นตัวตั้งยังยังยังไม่ลดอีก อ่าเราต้องเอาจำนวนที่สองเป็นตัวตั้งนะคะ หนึ่ง สอง สี่นะคะแล้วก็ลบแล้วก็เขียนจำนวนที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะเท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ใช่ไหมคะต่อไปตรงนี้เราก็มาหาคำตอบกันนะคะ อ่าเราก็ลอกลงมานะคะลอกลงมาเลย เหมือนตัวอย่างที่เขาให้เราทำเลยค่ะนักเรียน แต่เราต่อไปเราก็มาหาคำตอบใช่ไหมเอาสี่ลบหก สี่ลบหกได้ไหม สี่ลบหกไม่ได้นะคะ อ้าวหายไปเลยไปไหนแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน
It's easy to say, it's
เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วนี่
I guess I kinda like the way
โอเคอยู่นี่เอง
now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.
โอเคค่ะ อ่ะ
I let my guard down,
อันนี้ <coughs> สี่ลบหกไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องใส่บาร์แล้วก็เขียนหกลบสี่เหลือสองเนาะต่อไปสองลบศูนย์ได้เหลือสองนะคะหนึ่งลบหกไม่ได้ใส่บาร์เอาหกลบหนึ่งเหลือห้านะคะห้าลบสองเหลือสาม หกลบสามเหลือสามนะคะแล้วบรรทัดตอบเราก็มาแปลงนะคะอันนี้ต้องทบสิบเป็นทบสิบของสองคือแปดนะคะต่อไปสองตัวนี้อยู่หน้าบาร์ใช่ไหมไม่มีบาร์แต่อยู่หน้าบาร์ต้องถูกลดไปหนึ่งเหลือหนึ่ง ห้าตัวนี้เป็นบาร์ตัวแรกต้องทบสิบเป็น ห้านะคะสามตัวนี้อยู่หน้าบาร์ต้องถูกลดไปหนึ่งเหลือสอง สามตัวนี้ไม่มีบาร์ไม่อยู่หน้าบาร์ก็ใส่ไปเหมือนเดิมค่ะเสร็จแล้วนะคะ โอเคเนาะข้อต่อไปก็นักเรียนก็ทำเองได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะอันนี้ก็ตั้งลบปกติเนาะนักเรียนทำได้อยู่แล้วอ่ะสอนไปแล้วเมื่อกี้นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวข้างล่างนะคะ อ่าตัวนี้ก็แค่เป็นการจับคู่ปกติค่ะนักเรียนนักเรียนต้องเอาตัวนี้นะคะไปคิดในเศษกระดาษก่อนเนาะหนูต้องไปคิดในเศษกระดาษก่อนว่าได้คำตอบเท่าไหร่แล้วเราก็มาโยงจับคู่กันแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ตัวอย่างหนึ่งข้อสมมุติว่าตรงนี้เป็นเศษกระดาษคุณครูแล้วกันเนาะครูก็คิด อ่าเราก็มาตั้งปกติเลยค่ะนักเรียน ศูนย์ลบสามไม่ได้ใส่บาร์สามลบศูนย์เหลือสาม สองลบเก้าไม่ได้ใส่บาร์เก้าลบสองเหลือเจ็ด สี่ลบแปดไม่ได้ใส่บาร์แปดลบสี่เหลือสี่ แปดลบห้าได้เหลือสาม ห้าลบหนึ่งได้เหลือสี่แล้วเราก็มาแปลงตัวนี้นะคะ สามเป็นบาร์ตัวแรกต้องทบสิบทบสิบของสามคือเจ็ด เจ็ดเป็นบาร์ตัวที่สองต้องทบเก้าเหลือสอง สี่ไม่ใช่บาร์ตัวแรกต้องทบเก้าเป็น ห้า สามไม่มีบาร์แต่อยู่หน้าบาร์ถูกลดไปหนึ่งเหลือสอง สี่ไม่มีบาร์สี่ตัวนี้ไม่มีบาร์ แล้วก็ไม่ได้อยู่หน้าตัวที่มีบาร์ใส่เหมือนเดิมอ่ะเราก็มาดูอยู่ไหนคะ อยู่นี้เนาะหนูก็แค่ลากเส้นแค่นี้เองเนาะ หนูก็ไปคิดตรงนี้นะคะทุกข้อในเศษกระดาษเนาะแล้วก็มาลากตัวเชื่อมโยงในนี้นะคะ โอเคเนาะต่อไปค่ะ เดี๋ยวคุณครูดูก่อน อ่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ต่อไปจะเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าเนาะ บางแผ่นมันไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยแบบฝึกหัด อ่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ก็คือเขียนตามตัวอย่างเลยเห็นไหม จะได้ก็คือตัวนี้เป็นบวกใช่ป่ะ ตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าการบวก ใช่ไหมคะ ตัวไม่ทราบค่าการบวกเนี่ย ครูจะให้นักเรียนทำไมคะลูก เอาไปลบทันทีใช่ไหม ดังนั้นหนูก็จะได้เอาตัวไหนมาก ตัวนี้มากใช่ป่ะ หนูก็จะได้ตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ ถ้าเจอบวกให้เอาไปลบทันที จำได้ไหมคะ คุณครูเคยสอนไปแล้วเนาะ อ่ะ ได้เท่าไหร่หนูก็มาลบกัน ศูนย์ลบศูนย์ เหลือศูนย์นะคะ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนะ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะคะ หกลบหนึ่งเหลือห้า สี่อ่ะ เจ็ดลบสี่เหลือสามนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปบรรทัดต่อไป อันนี้ อันนี้เขาเขียนสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ อันนี้เราไม่ต้องเขียนสี่เหลี่ยมแล้ว เพราะว่าเผื่อตัวนี้เรามีบาร์นะคะ ถ้า ถ้าตัวนี้สมมุติว่าแถวนี้มีบาร์อย่างเงี้ย หนูก็เขียนเท่ากับ แล้วก็แปลงบาร์บรรทัดนี้ แต่เผอิญว่าคำตอบของเราตัวนี้ไม่มีบาร์เนาะ มันไม่มีบาร์เราก็เว้นบรรทัดนี้ไว้เลยนะคะ เว้นบรรทัดนี้ไว้เลยเนาะ อ่ะ ดังนั้นเราก็มาเขียนตัวนี้เอาคำตอบมาใส่นะ แทน แทนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ งั้นหนูก็จะได้ สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ บวก สาม ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ เท่ากับ เจ็ด หก แปด สี่ ศูนย์ นะคะ ให้หนูไม่ต้องใส่สี่เหลี่ยมแบบตัวอย่างนะคะ ไม่ต้องใส่สี่เหลี่ยมแบบตัวอย่างนะ ในบรรทัดที่คำว่าจะได้นะคะ ให้เรียนหาคำตอบมาเลย เผื่อคำตอบของเรามีบาร์ บรรทัดต่อไปเราจะได้แปลงบาร์ แต่ถ้าคำตอบของเราไม่มีบาร์ หนูก็ อ่ะ เว้นไว้เลยนะคะ ข้อสองเห็นไหมเจอบวก เราก็เอาสองตัวนี้มาลบกันนะคะ ต่อไปข้อนี้เป็นการลบ มันลบแล้วอยู่ข้างหน้าจำได้ไหมเอาไปทำอะไร ข้อนี้เอาไปบวกนะคะ วิธีการเขียนแต่ละบรรทัดเหมือนกันนะ เจอบวกเอาไปลบทันทีนะคะ ข้อนี้ลบอยู่ข้างหน้าให้เอาไปบวกนะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูดูของครูก่อน อ่ะ ต่อไปของเรามีอันนี้มันก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมหนูก็ดูตัวนี้เอาไปทำอะไร เจอบวกให้เอาไปลบนะคะ หนูก็หาคำตอบมาแล้วก็มาเยอะ เชื่อมโยงก็คือจะลากเส้นจับคู่นะคะ กับฝั่งขวามือของเราฝั่งนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กัน ลบอยู่ข้างหลังให้เอาไป ลบ ลบอยู่ข้างหน้าให้เอาไอตัวนี้อยู่ข้างหน้าให้เอาไปบวกนะคะ เจอบวกให้เอาไปทำอะไรทันที ลบ ลบอยู่ข้างหลังให้เอาไปลบนะคะ ลบอยู่ข้างหน้าให้เอาไปบวกนะ เอาสองตัวนี้ไปบวกกัน ต่อไป เอาสองตัวนี้ไปทำอะไร ลบกัน อันนี้เหมือนกัน เอาไปลบกันนะคะ โอเค ดูก็ไปหาคำตอบมานะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปทบทวนการบวกการลบนะคะ แล้วก็การหาตัวไม่ทราบค่าของการบวกและการลบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาทวนเรื่องการคูณอีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ